เคยลองจินตนาการดูไหมครับ ว่าถ้ามีเป้าหมายที่สำคัญมากๆ ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลึกๆ ในบังเกอร์คอนกรีตที่หนาที่สุด เราจะทำยังไงกับมัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกอาวุธที่เกิดมาเพื่อภารกิจแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือ GBU ห้าสิบเจ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Massive Ordnance Penetrator เอาล่ะครับ นี่ไม่ใช่แค่คำถามลอยๆ นะครับ แต่มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายสุดๆ ในทางวิศวกรรมเลย คือเราจะทำลายอะไรบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปใต้คอนกรีตเสริมเหล็ก หนาถึง สองร้อย ฟุตได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ความลึกขนาดนั้นเนี่ย มันก็คือตึกสูงประมาณ ยี่สิบ ชั้นเลยนะ นี่แหละครับ คือปัญหาที่ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้โจทย์นี้ และคำตอบของโจทย์สุดหินที่ว่าก็คือ เจ้ายักษ์ใหญ่ลูกนี้เอง GBU ห้าสิบเจ็ด หรือ Massive Ordnance Penetrator ชื่อย่อๆ ก็คือ MOP นั่นเองครับ มันคือที่สุดของอาวุธทะลุทะลวงที่ออกมาเพื่อภารกิจนี้เพียวๆเลย
สามหมื่น ปอนด์ หรือถ้าคิดเป็นกิโลกรัมก็เกือบเกือบหมื่นสี่พัน กิโล น้ำหนักมหาศาลขนาดนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้อาวุธนี้เป็นสุดยอดเครื่องมือทะลุทะลวง เพราะว่าพลังงานจลน์ที่เกิดจากมวลขนาดนี้แหละครับ คืออาวุธหลักของมันจริง ๆ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราลองมาเทียบกับระเบิดรุ่นก่อนๆดู อย่าง บี แอล ยู หนึ่งร้อยเก้า เนี่ย เจาะคอนกรีตได้ประมาณ ห้า ฟุต ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ขยับมาเป็น GBU ยี่สิบแปด ก็เจาะได้ลึกขึ้นมาหน่อยที่ ยี่สิบ ฟุต แต่พอมาเจอ MOP เท่านั้นแหละครับ โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลย ด้วยความสามารถที่เจาะทะลวงได้ลึกถึง สองร้อย ฟุต คือมันทิ้งห่างไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ และถ้ายังนึกภาพความลึก สองร้อย ฟุตไม่ออกจริง ๆ นะครับ ก็ลองจินตนาการถึงตึกสูง ยี่สิบ ชั้นดูอีกที นั่นแหละครับคือระยะที่ GBU ห้าสิบเจ็ด สามารถมุดลงไปใต้พื้นดินหรือคอนกรีตได้ เป็นพลังทำลายที่แบบน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวมากๆ ในเวลาเดียวกัน แล้วอะไรล่ะที่มันซ่อนอยู่ข้างในเจ้ายักษ์ใหญ่นี่ ที่ทำให้มันทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้ได้ เอาล่ะครับ เรามาลองผ่าดูไส้ในของมันกันดีกว่าว่า มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง นี่คือการออกแบบที่อาจจะสวนทางกับความเข้าใจของคนส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเกือบทั้งหมดของระเบิดหรือกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคือส่วนของเปลือกที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ไม่ใช่ตัวหัวรบ นั่นก็เพราะว่าภารกิจหลักของมัน คือการทะลวงเข้าไปให้ถึงเป้าหมายก่อน ส่วนการระเบิดน่ะเป็นแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเอง และไอ้เจ้าเปลือกที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับ แต่มันคือโลหะผสมชนิดพิเศษที่เรียกว่าเฟอโรโคบอลต์ซึ่งถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่ง และทนทานต่อแรงกระแทกมหาศาลโดยเฉพาะเลย ลองนึกภาพการพุ่งชนกำแพงคอนกรีตหนาๆด้วยความเร็วสูงดูสิครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เปลือกนี้ต้องรับมือให้ได้
และพอเรามองเข้าไปข้างในเปลือกที่แข็งแกร่งนั้นนะ โอ้โห เราจะเจอกับเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบขนาด ห้าพัน ปอนด์ ระบบนำวิถีด้วยดาวเทียม จี พี เอส เกรดทหาร ไปจนถึงครีบควบคุมที่คอยปรับทิศทางระหว่างที่มันร่วงหล่นลงมา คือทุกชิ้นส่วนต้องทำงานประสานกันอย่างแม่นยำเป๊ะๆเลย
เออแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชนวนระเบิดถึงไม่อยู่ข้างหน้า
นี่คืออีกหนึ่งความฉลาดในการออกแบบเลยนะครับ คือเขาเอาชนวนหลักหรือตัวจุดระเบิดเนี่ยไปติดตั้งไว้ที่ส่วนท้ายของระเบิด เพื่ออะไร ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มันเสียหายจากการกระแทกอย่างรุนแรงในตอนแรกนั่นเองทำให้มั่นใจได้เลยว่าระเบิดจะทำงานก็ต่อเมื่อมันเจาะเข้าไปถึงเป้าหมายที่ต้องการแล้วเท่านั้น เอาล่ะ พอเรารู้จักส่วนประกอบต่างๆ ของมันแล้ว ก็ถึงเวลามาดูกันครับว่า ในภารกิจจริง ๆ เนี่ย ระเบิดลูกนี้มันทำงานยังไงกันแน่ ทีละขั้นตอนเลย ตั้งแต่ถูกปล่อยจากเครื่องบิน จนกระทั่งถึงเป้าหมาย ด้วยขนาดและน้ำหนักที่มหาศาลขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องใช้อากาศยานที่พิเศษมากๆ ในการนำส่ง ซึ่งก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี สอง Spirit นั่นเองครับ และด้วยความใหญ่ของมันเนี่ย บี สอง หนึ่งลำสามารถบรรทุก MOP ได้แค่ สอง ลูกเท่านั้นในการออกปฏิบัติภารกิจหนึ่งครั้ง ลำดับการทำงานของมันเนี่ยน่าทึ่งมากครับ เริ่มจากการปล่อยที่ระดับความสูงมาก ๆ เพื่อให้มันสะสมพลังงานจลน์จากแรงโน้มถ่วงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นระบบนำวิถี จี พี เอส ก็จะทำงานร่วมกับครีบควบคุมทั้ง สี่ เพื่อปรับเส้นทางให้แม่นยำที่สุด พอถึงเป้าหมาย ป้าง น้ำหนักมหาศาลของมันก็จะทำหน้าที่เหมือนหัวเจาะทะลวงลงไป และสุดท้ายชนวนหน่วงเวลาที่ตั้งค่าไว้ก็จะทำงานเพื่อจุดระเบิดหัวรบณความลึกที่ต้องการ พอดีเป๊ะ มีหลายคนนะครับที่มักจะสับสนระหว่าง MOP กับระเบิดยักษ์อีกชนิดที่ดังไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ MOAB หรือเจ้าของฉายา Mother of All Bombs ซึ่งถึงแม้ชื่อจะดูยิ่งใหญ่คล้ายๆกัน แต่จริงๆ แล้วการทำงานของมันเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ดังนั้นนะครับ หัวใจสำคัญที่ต้องจำให้ได้เลยก็คือ MOP เนี่ยมันคือนักเจาะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะลงไปใต้ดินลึกๆ แล้วค่อยระเบิด ในขณะที่ MOAB มันคือนักทำลายล้างบนพื้นผิว ที่จะระเบิดเหนือพื้นดิน เพื่อสร้างแรงอัดอากาศแล้วก็คลื่นกระแทกมหาศาลบนพื้นที่กว้างๆ คือวัตถุประสงค์เนี่ยแตกต่างกันคนละขั้วเลยครับ มันมีบันทึกจากการใช้งาน MOAB จริง ๆ ในอัฟกานิสถานนะครับ ว่าแรงระเบิดของมันรุนแรงถึงขนาด ดูดออกซิเจนทั้งหมดออกจากถ้ำในบริเวณใกล้เคียงเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะของระเบิดแรงอัดอากาศ ที่เน้นการทำลายล้างบนพื้นผิวเป็นหลัก ซึ่งมันคนละเรื่องกับ MOOP ที่เน้นการเจาะทำลายเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ใต้ดินเลย
และแน่นอนครับว่าความสามารถระดับนี้มันก็ต้องมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงลิ่ว GBU ห้าสิบเจ็ด MOP หนึ่ง ลูกเนี่ยมีราคาราวๆ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่า MOP แค่ลูกเดียว มีราคาสูงกว่า GBU ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบ เท่า โอ้โห นี่คือการลงทุนครั้งใหญ่เพื่อแลกกับความสามารถทางยุทธศาสตร์ที่ไม่มีอาวุธอื่นเทียบได้จริงๆครับ
และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของ GBU ห้าสิบเจ็ด เลย ความสุดยอดของมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันระเบิดแรงแค่ไหนนะครับ แต่อยู่ที่ความสามารถในการนำพาแรงระเบิดนั้น ไปยังจุดที่เป้าหมายคิดว่าปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือใต้ดินลึกลงไปหลายสิบเมตร ซึ่งเป็นที่ที่อาวุธธรรมดาไม่มีวันไปถึงได้เลย
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในสงครามที่ไม่เคยสิ้นสุด ระหว่างการโจมตีและการป้องกันเนี่ย
ในเมื่อบังเกอร์มันถูกสร้างให้ลึกขึ้น แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก้าวต่อไปของวิศวกรรมอาวุธที่จะมาเอาชนะมัน จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปครับ